สูตรลาบไก่สไตล์อีสานโบราณ สูตรตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย เคยกินกันไหมครับ หรือว่ายังจำวิธีทำกันได้หรือเปล่า มาวันนี้จะพาทำพาย้อนบรรยากาศเก่าๆกัน อันดับแรกเลยเนาะให้เราต้มน้ำไว้ก่อนเลยครับ เตรียมไว้ทำต้มไก่ เครื่องต้มไก่เนี่ยมันก็จะมีข่าอ่อนตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงทุบ และก็2ตัวทีเด็ดสุดท้ายก็จะเป็นยอดมะขามอ่อนกับยอดใบหม่อนเนาะ ต้มทิ้งไว้เลยครับรอให้น้ำมันเดือดเลย จากนั้นเราก็ไปจัดการไก่กัน เมื่อได้ไก่มาแล้วขั้นตอนแรกก็คือแล่เอาเนื้อไก่ออกครับ แยกเนื้อออกจากโครงเนาะผมจะใช้เนื้อ2ส่วนก็คือเนื้ออกกับเนื้อสะโพก บางท่านเขาต้องการเนื้อเยอะเขาก็จะแล่เอาทั้งตัวนั่นแหละครับ แต่ว่าผมอยากให้มันมีเนื้อติดโครงบ้างเวลาทำต้มไก่แล้วเนี่ย มันจะได้มีเนื้อให้แทะบ้างเนาะแล่แยกเอาเนื้อไว้ต่างหากครับ เครื่องในก็แยกไว้ ส่วนโครงไก่เนี่ยเราก็มาสับเป็นชิ้นๆให้พอดีคำเนาะเพื่อที่จะเอาไปทำเป็นต้มไก่ หลังจากเราแล่เนื้อไก่ได้มาเสร็จแล้วเนาะให้ทำการเอาตอกครับ หาตอกอะไรก็ได้ร้อยเป็นพวง อย่าทำพวงใหญ่มากนะ เดี๋ยวมันจะสุกยากร้อยเป็นพวงไว้นะครับ แยกเป็นพวง จากนั้น เอาลงไปต้มในหม้อทั้งโครงไก่ทั้งเนื้อไก่นั่นแหละครับ ต้มให้สุกเลย ระหว่างที่เราต้มเนื้อไก่อยู่เนี่ย เราก็มาทำการเตรียมหั่นผักที่จะทำเป็นเครื่องลาบครับ ผักที่จะใช้เป็นเครื่องลาบก็จะมีหอมแดงครับ ตัวนี้จะหั่นเฉียงหั่นขวางแล้วแต่นะ ตามสไตล์ใครสไตล์มัน จากนั้นก็จะเป็นต้นหอมครับ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ ตามด้วยสะระแหน่สะระแหน่ไม่ต้องใส่เยอะมากก็ได้ครับ หั่นสะระแหน่เสร็จแล้ว ผักชีฝรั่งอันนี้ก็ซอยใส่ลงไปเลยครับ ใบสุดท้ายก็คือใบมะกรูด ตัวนี้ซอยเป็นฝอยเล็กๆเนาะไม่ต้องใส่เยอะเนาะผักเหล่านี้มันจะช่วยให้ลาบของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมที่ลงตัวมากครับ เราพักผักไว้เนาะจากนั้นกลับไปดูหม้อต้มของเรา พอเนื้อไก่เรามันเริ่มสุกแล้ว เราก็ทำการตักแยกเอาพวงเนื้อเราออกมาเลยครับ ตักแยกใส่กระมังใส่ถ้วยไว้ก่อนครับอย่าเพิ่งไปหาน้ำมันร้อนเดี๋ยวมันจะลวกมือ หลังจากเราพักเนื้อไก่ไว้ ให้เรามาทำการปรุงน้ำต้มไก่ครับ น้ำต้มไก่ชิมก่อนนะเพราะว่าขั้นตอนแรกเนี่ยเราเติมเกลือลงไปแล้วเนาะผมลองชิมดูแล้วรสชาติกำลังจะโอเคเลยครับก็เติมแค่น้ำปลากับผงชูรสนิดหน่อยก็สุดยอดแล้วครับ เปรี้ยวชุ่มคอมากเลย ผักใบหอม ผมใส่แค่ต้นหอมเนาะบิดใส่ลงไปเลยในต้มไก่นั่นแหละ แค่นี้แหละครับ ต้มไก่ก็เสร็จแล้ว จากนั้นเราไปทำลาบไก่กันต่อเลยครับ ไก่ที่เราตักพักไว้มันเย็นแล้ว เราก็มาทำการซอยทำการหั่นนะครับ ซอยแบบละเอียดละเอียดหน่อยแต่ไม่ต้องถึงขั้นว่าเอาไปสับนะ เอายังเป็นชิ้นให้พอได้เคี้ยวอยู่ ซอยเสร็จแล้วเครื่องในเราก็ซอยใส่ลงไปด้วยเลยครับ ทีนี้น้ำซุปเราก็ตักเอาน้ำต้มไก่นั่นแหละ ตักลงมาใส่ในเนื้อไก่ที่เราซอยไว้เรียบร้อยแล้ว ให้มันพอขลุกขลิกขลุกขลิกนะครับ มันจะได้เพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้นเนาะทำการปรุงรสชาติลาบไก่ ขั้นตอนแรกก็คือเติมน้ำปลาเติมผงชูรสเติมพริกป่นไปก่อน บีบมะนาวใส่ลงไปด้วย จากนั้นก็คนให้เข้ากันแล้วก็ชิมดูก่อน ถ้ารสชาติมันโอเคแล้ว เราค่อยเติมผักทีหลังครับ ขอเน้นย้ำนะ เวลาที่เราจะเติมผักเนี่ยถ้าลาบไก่มันยังร้อนอยู่ อย่าเพิ่งไปเติม เดี๋ยวผักมันจะสุกมันจะเสียรสชาติครับรอให้ลาบไก่ของเราเนี่ยมันเย็นอุ่นๆก่อนแล้วค่อยเติมผักลงไปเนาะคลุกเคล้าให้เข้ากันจากนั้นก็ตักเสิร์ฟได้เลยขอคั่นเวลาขายของหน่อยนึงนะครับ ถาดผ้าข้าวตัวนี้เป็นสไตล์วินเทจเนาะเกิดมาผมก็ใช้แบบนี้แหละทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่เนาะใครยังไม่มีใครอยากได้เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้ด้านล่างคลิปเข้าไปกดสั่งเอาได้เลยมีให้เลือกหลายขนาดอยู่ครับจะใช้ขนาดเล็กขนาดใหญ่เนาะทีนี้ก็ตักลาบไก่เราเสิร์ฟได้เลยครับ เสิร์ฟคู่พร้อมกับต้มไก่ร้อนๆสดโล่งๆคอและแน่นอนมันจะขาดไม่ได้เลยก็คือผักสดๆครับเวลามีเมนูลาบอะไรก็ช่างทางอีสานจะต้องมีผักเนาะวันนี้ก็จะมีผักกาดสร้อยหรือว่าผักกาดหินนั่นแหละครับใบบัวบกถั่วฝักยาวแล้วก็มะเขือเปราะแค่นี้ก็อร่อยสุดยอดแล้วครับเพื่อนๆท่านไหนอยากลองทำตามดูเมนูนี้ผมยืนยันอร่อยแน่ครับ